ลำไยดกๆ จ้า พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง น่าสะออนจังเลย ดกมากๆ จ้ะ ยายต้อยพามาดูค่ะ ดูสิคะ ดกไหม นี่ชัยภูมินะคะ ไม่ใช่ภาคเหนือนะคะ ไม่ใช่เชียงใหม่นะคะ ชัยภูมินะคะ ดกขนาดนี้เลย พี่น้องเอ้ย มีเนื้อแล้วค่ะ กินได้แล้ว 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 เยอะค่ะ ต้นใหญ่ ดก ดกมากๆ ค่ะ โอ้ ยอด ยอด พี่น้องเอ้ย ดกมากๆ ค่ะ ดูค่ะ มาดูค่ะ อือหือ อือหือ ลูกใหญ่แล้ว ลูกใหญ่แล้ว ดูสิ ยายลองแกะดูสิ มีเนื้อหรือยัง มีเนื้อแล้วค่ะ มีเนื้อแล้ว พร้อมจะกินได้ละ ลองดู หวาน หวานเจี๊ยบเลยค่ะ เนื้อ จ้า จ้า โฆษณาให้ค่ะ เนื้อหนาหวานดี ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วตา